เวลาพูดถึงความหนักใจ หลายคนคงเคยรู้สึกว่ามันอยู่กับเราเสมอ เหมือนเงาที่ตามติดไม่ว่าพระอาทิตย์จะขึ้นหรือตก บางครั้งเราพยายามหนีแต่ก็หนีไม่พ้น ผมเองก็เป็นเหมือนกัน เคยมีช่วงหนึ่งที่นอนไม่หลับทั้งคืน เพราะคิดวนไปวนมาเรื่องงานที่ยังไม่เสร็จ ทั้งที่ความจริงพรุ่งนี้ค่อยทำก็ยังได้ แต่ใจมันไม่ยอมปล่อย ผมเคยเดินออกไปข้างนอกตอนกลางคืน อากาศเย็นลมพัดเบาๆ แต่ในใจกลับร้อนรุ่มจนหายใจไม่สะดวก พอเดินผ่านสนามเห็นเงาตัวเองในน้ำ ผมถึงได้คิดขึ้นมาว่า จริงๆ แล้วความหนักใจมันก็เหมือนเงา ยิ่งเราส่องไฟใส่มันยิ่งเข้ม แต่ถ้าเราหันไฟไปทางอื่นมันก็จางลง ความหนักใจบางครั้งไม่ได้เกิดจากสิ่งจริง แต่มาจากความคิดที่เราแต่งเติมเอง อย่างเรื่องอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แต่เราก็กลัวล่วงหน้าไปแล้ว กลัวว่าจะล้มเหลว กลัวว่าจะไม่พอ กลัวว่าจะเสียคนที่รักไป ยิ่งคิดมากใจก็ยิ่งหนัก ผมลองถามตัวเองว่า ทำไมเราต้องเอาเรื่องยังไม่เกิดมาทำร้ายตัวเอง มันเหมือนเราแบกหินก้อนโตไว้บนบ่า ทั้งที่หินก้อนนั้นเราสร้างขึ้นเอง ยิ่งคิดมันก็ยิ่งหนัก พอปล่อยลงใจกลับเบาขึ้นทันที แต่จะให้ปล่อยทันทีมันก็ไม่ง่าย เพราะใจเราผูกติดกับสิ่งนั้นมาก ผมจำได้ว่ามีครั้งหนึ่ง ตอนที่คนใกล้ตัวไม่สบายหนัก ทุกคืนผมสวดมนต์อธิษฐานให้หาย แต่ความจริงคือผมห้ามอะไรไม่ได้เลย ผมได้แต่ดูแลเต็มที่ทำได้แค่นั้น ยิ่งพยายามควบคุมใจก็ยิ่งเจ็บ จนในที่สุดผมก็เข้าใจว่า บางเรื่องเราต้องยอมรับไม่ใช่ควบคุม ผมว่าใจคนเราเหมือนถ้วยน้ำ ถ้าเราใส่หินลงไปมากๆ น้ำก็ล้นออกมาไม่เหลือที่ว่าง แต่ถ้าเราค่อยๆเอาหินออก น้ำก็ใสและนิ่งขึ้น ความหนักใจก็เหมือนกัน ถ้าเรารู้จักวางมันก็เบา พอผมลองหัดหายใจช้าๆ รับรู้ลมหายใจเข้าออก ใจผมก็ค่อยๆสงบลง มันไม่ได้ทำให้ปัญหาหายไป แต่มันทำให้ใจพร้อมที่จะเผชิญมากกว่าเดิม ผมจึงเริ่มเห็นว่า จริงๆ แล้วความหนักใจไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือครูที่มาสอนเรา ให้รู้จักวางให้รู้จักอยู่กับปัจจุบัน จากเรื่องที่เล่ามา สิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้คือ ใจเราหนักเพราะเราไปยึด ไม่ว่าจะยึดกับสิ่งของคนหรืออนาคต ยิ่งยึดมากใจก็ยิ่งหนัก พอปล่อยได้ใจก็เบา และนี่คือสิ่งที่ผมอยากชวนคิดต่อ ว่าทำไมใจถึงชอบยึดติด เรื่องนี้ผมจะเล่าต่อในตอนหน้า จากตอนที่แล้วผมเล่าเรื่องความหนักใจ เรารู้ว่ามันเกิดจากการยึดติด แต่คำถามคือทำไมใจถึงชอบยึด นี่คือสิ่งที่ผมอยากชวนคุยต่อวันนี้ ใจของเรามักจะหาที่พึ่ง พอได้อะไรมาก็อยากเก็บไว้ ได้ความรักก็อยากให้คงอยู่ ได้ความสุขก็อยากไม่ให้หมดไป นี่คือธรรมชาติของใจ มันเหมือนเด็กเล็กที่เจอของเล่นถูกใจ ก็จะกอดไว้แน่นไม่อยากให้ใครเอาไป แต่โลกนี้ไม่ได้เป็นอย่างใจคิด ทุกสิ่งเปลี่ยนไปตลอดเวลา ความสุขไม่อยู่ถาวร ความรักก็ไม่แน่นอน ของที่เรารักวันหนึ่งก็เสื่อมสลาย พอสิ่งเหล่านี้เปลี่ยนเราจึงเจ็บ ความหนักใจเลยเกิดขึ้นตรงนี้ ผมเคยมีประสบการณ์กับงานชิ้นหนึ่ง ตอนนั้นผมทุ่มเทมาก หวังว่ามันจะออกมาดีที่สุด แต่พอผลลัพธ์ไม่เป็นอย่างที่คิด ผมกลับโทษตัวเองหนัก ทั้งที่ความจริงผมก็ทำดีที่สุดแล้ว ใจผมถึงหนักเพราะผมยึดผลลัพธ์ ไม่ยอมรับความจริงว่ามันเปลี่ยนได้ อีกครั้งหนึ่งกับความรัก ผมเคยคิดว่าความสัมพันธ์จะอยู่ตลอดไป เราคุยกันทุกวันหัวเราะด้วยกัน ผมเชื่อว่านี่คือสิ่งที่มั่นคง แต่แล้ววันหนึ่งเขาก็เปลี่ยนไป เหตุผลมากมายที่ผมห้ามไม่ได้ ใจผมเลยหนักมาก มันหนักเพราะผมอยากให้มันเหมือนเดิม แต่ความจริงคือไม่มีอะไรเหมือนเดิมได้ พอมองย้อนกลับมา ใจเราหนักเพราะเราไม่เข้าใจความจริง เราอยากหยุดเวลาไว้ อยากเก็บสิ่งดีๆให้อยู่กับเราตลอดไป แต่โลกไม่เป็นแบบนั้น สิ่งที่แน่นอนคือความไม่แน่นอน สิ่งที่เที่ยงแท้คือความไม่เที่ยง ผมคิดว่าใจเราเหมือนกำมือ ยิ่งกำแน่นก็ยิ่งเจ็บ ของที่เรากำไว้ก็อาจบาดมือ แต่ถ้าเราคลายมือออก เราก็เบาและมือก็ไม่เจ็บ ใจเราก็เหมือนกัน ถ้าเราคลายการยึดถือใจก็เบา ความหนักใจไม่ใช่เพราะโลกภายนอก แต่มาจากใจเราที่อยากให้สิ่งต่างๆคงอยู่ แต่โลกจริงคือทุกอย่างต้องเปลี่ยน เมื่อเราไม่ยอมรับการเปลี่ยนใจเลยเจ็บ นี่แหละครับคือเหตุผลที่ใจถึงหนัก และเมื่อเข้าใจตรงนี้แล้ว เราจะเริ่มเห็นทางออกชัดขึ้น ว่าการปล่อยวางไม่ใช่เรื่องแพ้ แต่คือการยอมรับความจริง ตอนต่อไปผมจะยกตัวอย่าง ให้เห็นภาพจริงในชีวิตประจำวัน เพื่อให้ชัดขึ้นว่าใจเราหนักยังไง จากตอนก่อนผมเล่าว่าใจถึงหนักเพราะยึด วันนี้ผมอยากยกตัวอย่างชัดๆจากชีวิตจริง เพื่อให้เห็นว่าใจเราหนักอย่างไร และมันเกิดขึ้นในเรื่องเล็กๆที่ใกล้ตัว ผมเคยเจอคนรู้จักที่ทำงานหนักมาก เขาบอกว่าอยากสร้างอนาคตให้ครอบครัว ทุกวันเขาตื่นเช้ามืดกลับบ้านดึก ไม่ค่อยได้พักไม่ค่อยได้ยิ้ม จนร่างกายเริ่มอ่อนล้าใจเริ่มกังวล พอถามว่าเหนื่อยไหมเขาตอบว่าไม่เหนื่อย แต่แววตากลับเศร้าและแบกอะไรไว้ในใจ นี่คือความหนักใจที่เกิดจากความยึด ยึดว่าต้องทำได้ต้องไม่แพ้ จนใจไม่เคยได้พัก อีกตัวอย่างคือคนที่ผมสนิท เขาเล่าให้ฟังว่าเคยรักใครคนหนึ่งมาก ทุกวันคุยกันเหมือนทุกอย่างมั่นคง แต่วันหนึ่งเขาคนนั้นเดินจากไป คนที่เหลืออยู่เจ็บจนหายใจไม่ออก ร้องไห้จนหลับร้องจนตื่น ใจหนักจนไม่อยากทำอะไรอีก นี่คือผลของการยึดติดในความรัก มันไม่ผิดที่เราจะรัก แต่มันผิดที่เราไม่เข้าใจว่าอะไรอะไรต้องเปลี่ยน ผมเองก็เคยเจอความหนักใจกับเรื่องเงิน มีช่วงหนึ่งผมกังวลว่าจะไม่พอใช้ ไม่ว่าจะหาได้เท่าไหร่ใจก็ไม่อุ่น ยิ่งคิดยิ่งกลัวยิ่งเก็บก็ยิ่งเครียด ทั้งที่ความจริงเรามีพอสำหรับวันนี้ แต่ใจเรากลับไปยึดอนาคตที่ยังไม่มาถึง นี่แหละที่ทำให้ใจเราหนัก ถ้าเรามองรอบตัว ทุกคนล้วนมีความหนักใจของตัวเอง เด็กนักเรียนก็กลัวสอบตก พ่อแม่ก็กลัวเลี้ยงลูกไม่ดีพอ คนทำงานก็กลัวไม่ก้าวหน้า คนแก่ก็กลัวไม่มีใครดูแล ความหนักใจจึงไม่ได้เลือกใคร มันอยู่กับทุกคนที่ยังยึด เวลาผมเห็นสิ่งเหล่านี้ ผมได้ตระหนักว่าใจเราหนักเพราะเราไม่ยอมรับ เราอยากให้ทุกอย่างอยู่ในกำมือ แต่ชีวิตไม่เคยเป็นแบบนั้น ชีวิตคือการปล่อยและการรับใหม่ ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ใจก็เริ่มเบา ดังนั้นเรื่องจริงพวกนี้สอนเราได้ว่า ความหนักใจเกิดขึ้นเสมอ แต่ถ้าเรามองให้เห็นต้นเหตุ เราจะไม่โทษชีวิต เราจะเริ่มหัดวางและหัดยอมรับ นี่คือเหตุผลที่ผมอยากต่อไปต่อหน้า ด้วยการเล่านิทานสอนใจ เพื่อให้เห็นภาพง่ายขึ้น และเข้าใจธรรมลึกขึ้นจากเรื่องเล่า จากตอนที่แล้วผมเล่าตัวอย่างชีวิตจริง วันนี้ผมอยากเล่านิทานธรรมะ เพราะบางทีนิทานทำให้เห็นภาพง่ายกว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมเคยได้ยินตั้งแต่เด็ก แต่ทุกครั้งที่นึกถึงใจก็สงบลงเสมอ การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายชราคนหนึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ชายชรามีม้าอยู่ตัวหนึ่ง เป็นม้าที่แข็งแรงและสวยที่สุดในหมู่บ้าน คนในหมู่บ้านต่างบอกว่าโชคดีจริงๆ ที่มีม้าแบบนี้ไว้ใช้ทำงานและเดินทาง แต่วันหนึ่งม้าตัวนั้นหายไป ชาวบ้านพากันมาหาชายชรา แล้วพูดว่าท่านช่างโชคร้ายจริงๆ ชายชรากลับยิ้มและพูดว่า โชคดีหรือโชคร้ายใครจะรู้ได้ ผ่านไปหลายวัน ม้าตัวนั้นกลับมาพร้อมพาม้าป่ามาอีกหลายตัว ชาวบ้านต่างพูดว่าช่างโชคดีเหลือเกิน ชายชรายิ้มแล้วพูดอีกว่า โชคดีหรือโชคร้ายใครจะรู้ได้ ไม่นานลูกชายชายชราลองขี่ม้าใหม่ แต่ม้าป่าดูร้ายมาก ลูกชายตกม้าจนขาหัก ชาวบ้านรีบมาพูดว่านี่คือโชคร้ายแน่นอน ชายชรากลับตอบเหมือนเดิม โชคดีหรือโชคร้ายใครจะรู้ได้ ไม่กี่เดือนต่อมาเกิดสงคราม ชายหนุ่มทุกคนในหมู่บ้านถูกเกณฑ์ แต่เพราะลูกชายขาหักจึงไม่ต้องไป หลายครอบครัวสูญเสียลูกหลาน ชาวบ้านเลยกลับมาพูดว่า แท้จริงแล้วท่านช่างโชคดี ชายชราก็ยังตอบเหมือนเดิม โชคดีหรือโชคร้ายใครจะรู้ได้ นิทานนี้สอนเราได้อย่างหนึ่ง ทุกสิ่งในโลกเปลี่ยนแปลงเสมอ สิ่งที่วันนี้คิดว่าโชคร้าย อาจกลายเป็นโชคดีในวันหน้า สิ่งที่วันนี้คิดว่าโชคดี วันหนึ่งอาจกลายเป็นภาระก็ได้ เพราะทุกอย่างไม่แน่นอน เมื่อเราฟังเรื่องนี้จนเข้าใจ เราจะเริ่มเห็นว่าการยึดติดไม่ช่วยอะไร การมองทุกอย่างด้วยใจที่เปิด ทำให้เราไม่หนักเกินไป ไม่ว่าจะเจอเรื่องแบบไหน เราก็จะผ่านไปได้ด้วยใจสงบ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จักปล่อยวาง ไม่ตัดสินว่าเรื่องนี้ต้องดีหรือร้าย ใจเราก็จะไม่หนัก นี่คือพลังของการเข้าใจความไม่เที่ยง และตรงนี้เองที่ทำให้ผมอยากเล่าต่อ เพราะเรื่องนิทานนี้มีความหมายมาก แต่มันจะชัดกว่านี้ถ้าโยงเข้ากับคำสอนจริง ในตอนหน้าผมจะเชื่อมเข้าสู่คำสอนพระพุทธเจ้า เพื่อให้เราเข้าใจลึกขึ้นว่า ทุกข์เกิดจากอะไรและดับได้อย่างไร จากตอนก่อนผมเล่านิทานชายชราและม้า เราเห็นว่าทุกสิ่งไม่แน่นอน โชคดีก็อาจกลายเป็นโชคร้าย โชคร้ายก็อาจพลิกเป็นโชคดี นี่แหละคืออนิจจังความไม่เที่ยง และนี่เองที่เชื่อมโยงกับคำสอนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า สิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง สิ่งทั้งหลายเป็นทุกข์ สิ่งทั้งหลายไม่ใช่ตัวตน นี่คือไตรลักษณ์ที่เป็นหัวใจของธรรมะ ถ้าเรามองชีวิตด้วยตาเปล่า เราจะเห็นแต่สิ่งที่น่าดีใจหรือเสียใจ แต่ถ้าเรามองด้วยปัญญา เราจะเห็นว่าทุกอย่างกำลังเปลี่ยนอยู่ตลอด ทั้งสุขทุกข์ดีร้ายไม่เคยหยุดนิ่ง ผมจำได้ว่าตอนเรียนธรรมะใหม่ๆ ครูท่านบอกว่าทุกข์ไม่ใช่โทษ แต่ทุกข์คือครู มันคอยสอนเราว่าอย่ายึดอย่าแบก เพราะทุกอย่างไม่ถาวร ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ใจจะเบา คำสอนเรื่องอริยสัจสี่ก็เชื่อมโยง ทุกข์คือสิ่งที่เราหนีไม่พ้น สมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์ เพราะใจเราอยากเพราะใจเรายึด นิโรธคือการดับทุกข์ มรรคคือหนทางที่ทำให้ใจสงบ นี่คือความจริงที่พระองค์ค้นพบ ถ้าเราย้อนดูชีวิตประจำวัน เราจะเห็นว่าทุกข์เกิดเพราะอยากให้คนรักไม่เปลี่ยน อยากให้เงินไม่หมด อยากให้ร่างกายไม่เจ็บป่วย แต่โลกไม่เคยตามใจเรา พอไม่เป็นไปดั่งหวังใจก็หนัก พระพุทธเจ้าสอนให้เรามีสติ เฝ้ารู้ทันความคิดความรู้สึก เวลาความอยากเกิดขึ้นให้รู้เฉยๆ ไม่ต้องตามไม่ต้องผลัก ถ้าเราทำได้ใจก็สงบ ความหนักใจก็จะค่อยๆจาง สิ่งที่น่าสนใจคือ พระองค์ไม่ได้บอกให้หนีโลก แต่บอกให้เราอยู่กับโลกอย่างเข้าใจ ไม่ต้องหนีความสุข แต่ก็ไม่ต้องก่อความสุข ไม่ต้องปฏิเสธความทุกข์ แต่ก็ไม่ต้องจมในความทุกข์ นี่คือหนทางสายกลาง ไม่สุดโต่งไปข้างใดข้างหนึ่ง การเดินสายกลางทำให้ใจสมดุล เมื่อใจสมดุลความหนักใจก็ลดลง ผมเชื่อว่าถ้าใครเข้าใจตรงนี้ ชีวิตจะเบาขึ้นเยอะ เพราะเราไม่วิ่งหาสุขจนเหนื่อย และไม่วิ่งหนีทุกข์จนท้อ เราแค่ยืนอยู่ตรงกลาง รับรู้ว่าทุกอย่างไม่เที่ยง แล้วปล่อยให้มันไหลไป ทั้งหมดนี้คือคำสอนที่ผมอยากเล่า มันเชื่อมกับเรื่องก่อนหน้าอย่างลงตัว และในตอนต่อไป ผมอยากชวนให้เราตระหนักรู้มากขึ้น ด้วยการหันกลับมามองใจตัวเอง ผ่านการตระหนักรู้ในชีวิตจริง จากตอนก่อนเราพูดถึงคำสอนพระพุทธเจ้า วันนี้ผมอยากชวนกลับมาที่ใจเราเอง เพราะถ้าเราไม่ตระหนักรู้ ต่อให้ได้ฟังคำสอนมากแค่ไหน ใจก็ยังหนักเหมือนเดิม การตระหนักรู้เริ่มจากสิ่งง่ายที่สุด นั่นคือการรู้ตัวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เช่นตอนเราหายใจ ให้รู้ว่ากำลังหายใจเข้า ให้รู้ว่ากำลังหายใจออก มันฟังดูง่ายมาก แต่พอลองจริงๆใจเรามักเผลอคิดไปไกล ผมเคยลองนั่งเงียบๆเพียง5 นาที ตั้งใจว่าจะนับลมหายใจ แต่ยังไม่ถึง10 ครั้ง ใจก็ลอยไปคิดเรื่องอื่นแล้ว นั่นทำให้ผมเข้าใจว่า ใจเราไม่ค่อยอยู่กับปัจจุบันเลย นี่คือเหตุผลที่เราหนัก เพราะเราชอบคิดอดีตคิดอนาคต จนลืมว่าปัจจุบันนี้ก็มีค่า การตระหนักรู้ไม่ต้องรอเข้าวัด มันทำได้ทุกที่ทุกเวลา ตอนกินข้าวก็ตั้งใจรับรส ตอนเดินก็ดูว่าก้าวขาซ้ายหรือขวา ตอนพูดก็ดูว่าพูดด้วยอารมณ์หรือสติ สิ่งเหล่านี้เล็กน้อยแต่มีผลมาก เพราะมันทำให้ใจเรากลับมาอยู่ตรงนี้ ถ้าเราเริ่มรู้ตัว เราจะเห็นว่าใจเราเปลี่ยนตลอด เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวโกรธเดี๋ยวสงบ ทุกอย่างเกิดแล้วก็ดับ พอเห็นชัดๆแบบนี้ เราจะเข้าใจความไม่เที่ยงจากประสบการณ์ตรง ไม่ใช่แค่จากการฟัง ผมเคยได้ยินพระอาจารย์ท่านหนึ่งพูดว่า การตระหนักรู้คือการกลับบ้าน บ้านที่แท้จริงคือปัจจุบันขณะ ไม่ใช่อดีตที่แก้ไม่ได้ ไม่ใช่อนาคตที่ยังไม่มา แต่คือเดี๋ยวนี้ที่เราหายใจอยู่ ถ้าเราอยู่ตรงนี้ใจเราก็ไม่หนัก ผมอยากเล่าอีกเรื่องหนึ่ง มีเพื่อนคนหนึ่งชอบทำงานจนดึก เขาบอกว่าไม่มีเวลาเลย แต่วันหนึ่งเขาลองหยุดแค่5 นาที เพื่อหายใจลึกๆและรู้ตัว เขาบอกว่าความเหนื่อยเหมือนเบาลง ถึงงานจะยังไม่เสร็จ แต่ใจพร้อมที่จะทำต่อ นี่คือพลังของการตระหนักรู้ สุดท้ายแล้วการตระหนักรู้ ไม่ใช่เรื่องซับซ้อน แค่เราหัดอยู่กับสิ่งที่กำลังเกิด ไม่หนีไม่ผลักไม่ยึด เพียงเท่านี้ความหนักใจก็ลดลง และนี่คือสิ่งที่ผมอยากฝากไว้ในตอนนี้ ในตอนต่อไปซึ่งเป็นตอนสุดท้าย ผมอยากชวนสรุปทั้งหมดที่เราได้คุยกันมา เพื่อให้เห็นภาพรวมชัดเจน และพาใจเรากลับมาสงบจริงๆ ตลอดหลายตอนที่ผ่านมา เราเริ่มจากความหนักใจที่ทุกคนเคยเจอ เราเห็นว่าความหนักใจเกิดจากการยึด เพราะใจเราอยากควบคุมสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ จากนั้นเราได้เห็นชัดว่าทำไมใจถึงหนัก เพราะใจไม่ยอมรับความจริงของโลก ใจอยากให้สิ่งที่รักคงอยู่ตลอดไป แต่ความจริงคือทุกสิ่งต้องเปลี่ยน เรายกตัวอย่างชีวิตจริงที่ใกล้ตัว ทั้งเรื่องงานเรื่องความรักและเรื่องเงิน ทั้งหมดล้วนทำให้ใจเราหนักได้ แต่ถ้าเรามองลึกลงไป เราจะเห็นรากเดียวกัน คือการยึดและไม่ยอมรับความไม่เที่ยง ต่อมาเราได้ฟังนิทานชายชราและม้า นิทานนั้นสอนว่าโชคดีหรือโชคร้าย ไม่มีใครรู้แน่แท้ สิ่งที่เกิดวันนี้อาจเปลี่ยนเป็นตรงข้ามพรุ่งนี้ นี่ทำให้เราเข้าใจคำว่าอนิจจังชัดขึ้น ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ แล้วเราก็โยงเข้าสู่คำสอนพระพุทธเจ้า พระองค์ชี้ให้เห็นไตรลักษณ์ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน และทรงบอกทางออกไว้ในอริสัจสี่ ทุกข์เกิดจากตัณหาความอยากความยึด ทุกข์ดับได้ถ้าเราเห็นความจริง หนทางคือมรรคที่พาใจให้สงบ จากนั้นเราได้เรียนรู้เรื่องการตระหนักรู้ การหันกลับมาดูใจตัวเอง อยู่กับลมหายใจอยู่กับปัจจุบัน การตระหนักรู้นี้คือกุญแจสำคัญ เพราะมันทำให้เราเห็นตามจริง ว่าใจเราเปลี่ยนตลอดเวลา สุขทุกข์โกรธรักเกิดแล้วก็ดับ ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ เมื่อเราเห็นความจริงด้วยตนเอง เราจะเริ่มวางสิ่งที่แบกไว้ เราจะไม่หนีทุกข์แต่ก็ไม่จมทุกข์ เราจะไม่หลงสุขแต่ก็ไม่ปฏิเสธสุข เราแค่รับรู้ว่าทุกอย่างมาแล้วก็ไป เหมือนเมฆบนท้องฟ้า ไม่ว่าจะหนาหรือบางก็ลอยผ่าน ฟ้าไม่เคยแบกเมฆไว้ สิ่งที่ผมอยากฝากทิ้งท้ายคือ ชีวิตของเราสั้นนัก อย่าใช้มันไปกับการแบกหินที่ไม่มีจริง อย่าเสียเวลาไปกับการหนีสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ แต่จงใช้ทุกลมหายใจให้รู้คุณค่า อยู่กับสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้า รักคนที่อยู่ตรงนี้ให้ดีที่สุด ทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้เต็มกำลัง แล้วใจเราจะค่อยๆเบา ทั้งหมดที่เล่ามาคือการเดินทาง จากความหนักใจไปสู่ความเข้าใจ จากการยึดไปสู่การปล่อย จากความทุกข์ไปสู่ความสงบ นี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่มันอยู่ที่ใจเราทุกคน ถ้าเรารู้จักดูรู้จักวาง เราก็จะได้พบกับอิสระในใจ และนี่คือสิ่งที่ผมอยากฝากไว้ การเข้าใจความไม่เที่ยง คือการคืนอิสระให้กับหัวใจ เพราะสุดท้ายแล้ว สิ่งที่เรามีจริงๆ คือปัจจุบันขณะนี้เอง ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวธรรมะไปพร้อมกับผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะ ทุกการติดตามของคุณคือกำลังใจที่สำคัญมาก อย่าลืมแชร์ต่อให้เพื่อนๆได้ฟังธรรมะกัน เรามาเรียนรู้ความจริงของชีวิตไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปธรรมะครั้งต่อไปครับ